จุดเข้าออเดอร์ เอ็ม สามสิบ ก็คือ หนึ่ง เลยนะคะ เปิดกราฟมาเราต้องดู จริงๆ เราต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ time frame month time frame week ว่ามีพฤติกรรมแบบไหนแท่งเทียนบอกอะไรกับเราบ้าง ดูมุมมองว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันอยู่ตรงบริเวณแนวรับแนวต้านที่สำคัญหรือแนวรับแนวต้านของ time frame week หรือ time frame month หรือเปล่า สอง เราก็มาดูหน้าเทรดว่าเฮ้ย day เนี่ยปิดเป็นแท่งสีอะไร อย่างเมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งสีเขียวมี volume นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เลยมองเทรดหน้า buy เพราะหน้า buy เนี่ยจะปลอดภัยมากกว่า แล้วก็สาม เอส สี่ เนี่ยจะต้องปิดเป็นหน้าเดียวกับที่เราจะเทรด ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราจะเทรดหน้า buy เอส สี่ ต้องปิดเขียว แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย เอส สี่ ปิดเป็นสีแดงจะเข้า buy เลยไหม ยังไม่เข้านะ เราต้องรอดักที่บริเวณแนวรับที่มีนัยยะหรือว่าบริเวณแนวรับที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าใครเทรด เอ็ม สามสิบ ก็ไปตีแนวรับแนวต้านที่ใกล้กับราคาปัจจุบันมากที่สุด แล้วก็รอราคา breakout ถ้าราคาเบรกลงแล้วซ้ายมือมี clean traffic แล้ว range ในการทำกำไรเนี่ยมากกว่า ห้าร้อย จุด หรือ ห้าร้อย จุดขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วก็มีมีความคุ้มค่าหรือมีระยะทางที่เราจะสามารถเก็งกำไรได้ในส่วนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี checklist ที่สำคัญนะเราต้องมีทั้งหมด checklist ทั้งหมดเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์นั่นเอง
สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการเทรดทองคำตอนนี้จอยมี สอง คอร์สออนไลน์เนี้ยครบจบเลยถ้าลงทะเบียนเรียนแพ็คคู่เลย สอง คอร์สนี้พร้อมกันเหลือคอร์สละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ไปที่ ไลน์ เอ at coach enjoy trade